อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการเปิดไข่กาชากันนะครับผมนี่เลยครับ Devil inside Scroll นะครับผมไข่กาชาใหม่นะครับที่หลายๆคนอยากได้มันมากเลยในไข่มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนี่เลยนะครับในไข่ก็ของที่อยากได้กันแน่นอนครับปีกขาวดำนะครับผมมีรูด้วยนะแล้วก็มีปากนกอ่าซึ่งในตู้นี้สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดคือปากนกนี่แหละครับผมตอนนี้ราคาปากนกเนี่ยพุ่งไปถึง ห้าพัน ถึง หกพัน บาทแล้วนะแพงมากๆเลยแล้วก็เจ้าตัวปีกขาวดำตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทคือได้อะไรสักอย่างหนึ่งแหละครับถ้าเกิดได้ปีกขาวดำเนี่ยจะเอาไปขายแล้วก็เปลี่ยนเป็นปากนกนะครับผมของที่มีราคาอีกนิดนึงก็คือนี่ครับคอร์สชาโดคิติคอลนะครับอันนี้รู้สึกจะชิ้นละประมาณ หกถึงเจ็ด เอ็ม โดยประมาณนะอันนี้ราคาก็บวกลบไปตามเวลาด้วยนะครับผมในไข่ใบนี้เนี่ยของมีค่าเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะนะครับผมแต่ของที่ไม่มีค่ามันก็เยอะเหมือนกันวันนี้เราจะมาเปิดนะครับผมหนึ่งร้อยฟองกันนะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้เขามีกิจกรรมกาชาการันตีด้วยคือทุกครั้งที่คุณเปิดกาชาหนึ่งครั้งคุณจะได้เหรียญการันตีนี่มาใช่ไหมแล้วถ้าคุณเก็บสะสมมาครบร้อยเหรียญนะครับคุณก็สามารถเข้าไปแลกหมุนตู้เนี่ยได้หนึ่งรอบนะครับร้อยเหรียญนะแล้วในตู้นี้จะมีแค่นี้เท่านั้นนะครับก็คือเป็นของที่ค่อนข้างมีค่านะครับไม้บอสหินพูดง่ายๆว่ามีของดีๆอยู่นั่นเองนะครับผมในนี้นะเรียกได้ว่าอ่ายังไม่ถึงกับการันตีแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณหมุนตู้นี้หนึ่งครั้งนะครับคุณจะได้แต้มเนี่ยติดตัวหนึ่งแต้มนะครับแล้วถ้าเกิดว่าสะสมครบห้าแต้มคุณจะได้รับปีกขาวดำทันทีแต่ว่าเดลไม่ได้นะพูดง่ายๆว่าถ้าคุณเปิดครบห้าร้อยฟองเนี่ยการันตีได้ปีกขาวดำแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณดวงดีนะครับได้ปีกขาวดำก่อนนะครับแต้มก็จะถูก reset ทันทีแต่ว่าวันนี้เรามีแค่หนึ่งร้อยฟองเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะได้อะไรมาดูกันดีกว่าครับวันนี้นะแล้วก็เราถ้าเกิดว่าไม่ได้ปากนกเลยเราก็ยังได้ไปหมุนตู้พิเศษหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมสิ่งที่ผมคาดหวังก็คือปากนกกับปีกขาวดำนะครับแต่ว่าถึงได้ปีกขาวดำมาก็จะเอาไปขายแล้วก็แลกเป็นปากนกอยู่ดีนะครับผมลุยกันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวบนบานก่อนนะฮะถ้าสมมุติว่าผมได้ปากนกขึ้นมานะครับผมหรือได้ปีกขาวดำนะเดี๋ยวถวายน้ำแดงนะฮะสองขวดแล้วก็ไข่ลวกอีกสี่นะครับผมกับเจ้าที่เจ้าทาง <laughs> ทุกอ้าวไปเดี๋ยวเปิดทีละสิบแล้วกันนะครับผม
ไปครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โห ยาบับล้วนๆยาบับล้วนๆยาบับล้วนๆนะฮะตอนนี้มีคนกำลังเปิดกาชาอยู่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยต้องรีบเปิดแล้วจะได้แข่งกัน
อีกสิบครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าได้ Critical Shadow มาแล้วนะครับหนึ่งชิ้นนะครับผมอ่าถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่นะเดี๋ยวไปกันต่อครับผม
โอ้มีคนเปิดอยู่เหมือนกันได้ที่ข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้ย
เฮ้ยผมได้ปีก
โอ้โห ออกแต่วันเลยออกแต่วันเลยโอ้โห ใช่ไหมใช่ได้ปีกโอ้โห
ได้ปีกได้ปีกได้ปีกโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้วอ่าอย่างน้อยอย่างนี้การันตีปากนกแน่ๆแล้วครับผมเหลืออีกห้าสิบฟองเอาสิครับผมเอาสิครับโอ้โหได้ปีกเฉยว่ะ อืมนี่ถ้าได้ปากนกด้วยจะ perfect มากๆเลยนะฮะไม่ค่อยโลภหรอกแต่ว่าอยากได้ปากนก <laughs> ไปกันต่อครับไปกันต่อครับผมเอ้ยเหลืออีกเจ็ดสิบเลยนี่หว่าเปิดอีกสิบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ารอบนี้เกลือนะครับผม ไปกันต่อครับอีกสิบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออดวงเหมือนจะไม่ค่อยมาย้ายที่นั่งแป๊บเออที่นั่งตรงนี้ดวงน่าจะดีขึ้นหรือเปล่าอีกสิบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เมื่อกี้ได้คอส Shadow ได้ Critical Shadow มาอีกหนึ่งอันนะครับผมอ่ะตอนนี้มีประมาณสิบกว่า M แล้วใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปกันต่อนะฮะอีกสิบฟองปากนกต้องมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าได้ Critical Shadow อีกอันหนึ่งอีกสิบมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหคราวนี้คอส Shadow มาสี่ชิ้นติด <laughs> นี่ผมเอาคอสคิไปแลกปากนกได้แล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวอีกยี่สิบฟองเดี๋ยวให้แฟนเปิดดีกว่า
มานี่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 มาเปิดไข่ให้หน่อยมาเปิดกระชายให้หน่อยมา
โบกมือโบกมือหน่อยโบกมือโบกมือหน่อย อ่าเดี๋ยวจะให้แฟนเปิดนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหอย่างเกลือครับผม <laughs> เหลืออีกสิบฟองสุดท้ายหนูอีกสิบฟอง
ลุยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าถือว่าเกลือ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรได้ของดีมาแล้ววันนี้โอ้โหดวงดีดวงดีอ่ะผลจากการเปิดร้อยฟองนะครับผมนี่คือที่เราได้มานะฮะได้ปีกหนึ่งปีกนะครับที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ได้คอร์ส critical มาอีกโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยหกเจ็ดแปดเก้า เก้าอันนะครับแล้วก็ accessory อีกสองอันนะไม่รู้ว่า accessory นี่คืออะไร accessory สองอันนี้คืออะไรครับ poker card in mouth นะครับผมก็คือปากไพ่โป๊กเกอร์นั่นเองนะครับได้มาสองอันก็อันนี้ไม่รู้ราคาแฮะเดี๋ยวต้องไปเช็คราคาในเมืองมอร็อกนะครับผมแต่ว่าก็เป็นอะไรที่น่ารักใช้ได้เหมือนกันนะที่เหลือก็เป็นพวกคอร์ส critical shadow armor นะเดี๋ยวเราลองใส่ดูสักหนึ่งเซตนะใส่ถุงมือไปแล้วนะฮะแต่ว่าเรายังมีเหรียญอยู่อีกหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปเปิดกันนะครับผมโอเคนะครับผมเราก็มีเหรียญจากการเปิดไข่ร้อยฟองอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาเปิดที่ตู้ Exchange Machine ตัวนี้นะครับผมซึ่งของที่มีโอกาสได้ในตู้นี้นะครับผมก็จะมีแค่นี้เท่านั้นเองนะครับก็มาดูกันซิว่าเราจะได้อะไรครับไปกันเลยแต่ว่าวันนี้ได้ปีกแล้วสบายใจแลกเปลี่ยน Devil Inside Coin นะครับผมโป๊ะโอ้โหได้ เอช อี <laughs> ก็เกลือนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะวันนี้อย่างที่บอกได้ปีกเลยนะครับอารมณ์ดีอารมณ์ดีสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้นะครับยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปดีๆแบบนี้มีมาอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย